สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆคนครับ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องสัตว์เลี้ยงแสนรักกันอีกแล้วนะครับผม และในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำอะไรนั้น ต้องมีสาระแน่นอนครับผม และสาระที่ว่านั้นก็คือเราจะไปเปลี่ยนกระถางต้นไม้กันนะครับ โอ้ฟังแล้วอย่าเพิ่ง รีบปิดคลิปกันนะครับผม เราลองไปดูกันก่อนนะครับ ว่าต้นไม้ที่ผมจะพาไปเปลี่ยนนั้น จะถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่า ถ้าเราพร้อมกันแล้ว เราก็ ไปติดตามกันได้เลยครับ เมื่อพร้อมกันแล้ว เราก็ไปตามหาเจ้าต้นไม้ที่ว่ากันเถอะครับผม เราระดมพวกลูกสมุนของเราก่อนไปเด็กๆไปเร็วไปไป ไปเร็วเร็วเร็วไป มาเร็วบีโบมาเมื่อกี้มาเร็ว มาเลย มาไวๆครับ มาไหมมาไหมมาเร็ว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 ไอ้ ปังปอนมาป้าลูกปาน ปานนั่นลักกี้มาแล้วลักกี้มาแล้ว
ตอนนี้เรามาถึงสถานที่ที่เราได้จัดเก็บต้นไม้ไว้แล้วนะครับ และต้นไม้ที่ว่านั้นก็คือ ต้นนี้ไงครับผม ต้นเศรษฐีก้านทองโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นมันแค่ไม้ประดับ ที่จริงๆแล้วก็คือ ต้นเจ้าสัวหรือว่า บัลลังก์เจ้าสัวนะครับผม เป็นอย่างไรบ้างครับผม ต้นนี้ผมใช้เวลาในการ บ่มเพาะอยู่ประมาณสองปีนะครับ ถึงจะได้ขนาดนี้ ผู้ช่วยผมมาแล้วครับ เรามาชมดูคร่าวๆกันก่อนนะครับโอ้นี่ช่องอะไรอ๋อช่องทางลับให้เด็กๆออกไปเที่ยวเล่นนอกบ้านครับผม
เอาละครับผมตอนนี้เราก็ได้ยกออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยไหมครับผม ต้นใหญ่มากๆไปละ จอมบ้ามาแล้วครับ ลูกพี่ลูกพี่ต้องการอะไร ลูกพี่อยู่ตรงนู้นไม่ต้องมายุ่ง อ่าลูกพี่เล่นไปนะ เราเข้าเรื่องเราต่อครับ <laughs> ต้องให้สมกับชื่อช่องครับสัตว์เลี้ยงแสนรักก็ต้องมีสัตว์เลี้ยงมาปะปนอยู่บ้าง ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ยา เอาละครับ นี่ก็คือเศรษฐีก้านทองนะครับ พอดีตอนช่วงแรกๆผมเอามา วางด้วยกันเวลารดน้ำจะได้ไม่ เสียเวลารดทีละต้นพอดีรากเขา ผสานกันเรียบร้อยแล้วก็เลยไม่แยกครับผมก็สวยไปอีกแบบนะครับ ดูนะครับ ต้นใหญ่ไหมครับที่เห็นข้างล่างนี้ก็คือแกลลอน น้ำสิบแปดลิตรนะครับผมครับ สามสิบ ลิตรครับผมไม่ใช่ สิบแปด ลิตรครับ มาแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูรากของเขากันนะครับผมระบบของเขา รากของเขาก็คือระบบรากเขาจะเป็นรากอากาศนะครับผมเห็นไหมครับ สวยงาม เห็นไหมครับผมกำลังเดิน ขาวๆพวกนี้ก็คือระบบรากของเขาทั้งหมดเลยนะครับ พวกนี้นี่ผมปล่อยธรรมชาตินะครับ ปุ๋ยใบผมไม่ได้ใส่นะครับ
และนี่ก็คือส่วนผสมที่เราได้เตรียมเอาไว้กันเรียบร้อยเลยนะครับผม ในส่วนผสมพวกนี้จะมีอะไรกันบ้างนั้น ก็เริ่มด้วยกาบมะพร้าวแช่ หนึ่งพัน ปีนะครับผม ต้องแช่มันประมาณสักสามวันก็พอนะครับ ไม่ต้องถึง หนึ่งพัน ปี เพื่อให้สารแทนนินสารที่เป็นสีแดงๆออกให้หมดนะครับ ต่อจากนั้นก็ตามด้วยปุ๋ยหมัก แล้วก็ทรายปลุกเสกพร้อมกับหินคุกพันปีนะครับผม เพื่อเร่งความสวยงาม เมื่อพร้อมแล้วเราก็ลุยกันเลยครับรออะไรอยู่ และในระหว่างที่เรากำลังรอส่วนผสมที่เรากำลังผสมเพื่อจะทำการปลูกนั้น เราก็มาฟังข้อมูลดีๆของต้นเจ้าสัวกันดีกว่านะครับ เป็นไม้ล้มลุกนะครับผม มีอายุหลายปี ส่วนสูงโดยเฉลี่ยก็คือ เจ็ดสิบ เซน แต่ถ้าใครเลี้ยงสวยๆงามๆก็อาจจะขึ้นหลัก หนึ่ง เมตรได้นะครับผม นี่ก็แล้วแต่ และต่อไป การขยายพันธุ์ ส่วนมากจะขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ด ผมก็ใช้เมล็ดนะครับผมในการขยายพันธุ์
และต่อไปก็คือทางด้านเมตตามหานิยมนะครับ ก็สมกับชื่อเจ้าสัวนะครับผมสรรพคุณไม่ต้องบรรยายมาก เป็นว่านทางด้านเมตตามหานิยมนะครับ เรียกทรัพย์สินเงินทอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัพย์นี่นะครับ ผมถึงได้ทำคลิปนี้มาเป็นพิเศษ เพราะช่วงนี้ก็ทรัพย์จางจางนะครับผมพ่อแม่พี่น้องคนไหนอยากจะอุดหนุนก็ช่วยกดการติดตามให้หน่อยนะครับ ทรัพย์จะได้เพิ่มขึ้นเหมือนเพื่อนๆคนอื่นทั่วไป
ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะได้ซับเพิ่มก็กดแชร์ไปนะครับผม เจ้าของช่องไม่ได้หวงห้ามนะครับ แต่จะได้ผลหรือไม่ได้ผลนี่เจ้าของช่องไม่รับประกันนะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนกดแชร์ไปแล้ว ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม ว่าผลเป็นอย่างไรบ้าง คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ผมจะได้รู้ว่าประสิทธิภาพเป็นอย่างไร เผื่อคราวหน้าถ้ามีเมล็ดพันธุ์จะได้เอาไปแจกจ่ายให้เพื่อนๆ และตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จสิ้นในการเปลี่ยนกระถางของต้นเจ้าสัวแล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะสร้างความบันเทิงและสาระให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอให้เรียกรอยยิ้มได้ก็พอใจแล้ว
และแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม กับสำหรับการเปลี่ยน กระถางเจ้าสัว แบบสไตล์ของช่องสัตว์เลี้ยงแสนรักเปลี่ยนง่ายๆ ใช้วัสดุแบบรีโนเวท นำมาใช้ซ้ำได้ และตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยนกระถางของต้นเจ้าสัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงครับผมสวยถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่าสวยหรือไม่สวยก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับและวิธีการปลูกก็แชร์วิธีการปลูกมาได้นะครับ มันเป็นสไตล์ใครสไตล์มันนะครับผมวิธีการปลูกขออย่างเดียวปลูกให้แล้วสวย แค่นี้พอครับผมครับก็เหมือนเราทำ YouTube ครับผมครับ เราก็ทำไปเรื่อยๆของเรานะครับผมอย่าคาดหวังคาดหวังก็เครียดนะครับผมบางครั้ง ทำไป ตามที่ใจเรารักเราชอบครับผมอย่างช่องผมตอนนี้ผมก็ยังหาจุดของผมที่แน่นอนก็ยังไม่เจอนะครับผมก็ทำในหลากหลายสไตล์ของผมไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะเราเริ่มต้น ทุกคนนะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้นะครับผม ไม่มีอะไรที่จะสายเกินไปครับผมครับอย่ายอมแพ้แค่นั้นแหละครับผมครับ ทำไปครับผมทำด้วยความสนุกถ้าเราทำแล้วมีความกดดัน สิ่งนั้นจะไม่สนุกเลยนะครับผมครับ ทำไปครับผมครับค่อยๆทำกันไปเป็นกำลังใจให้ทุกๆช่องนะครับผมที่ทำ YouTube อยู่ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้เพื่อนๆโชคดีทุกๆคนครับผมอากาศเปลี่ยนแล้วก็รักษาสุขภาพร่างกายกันให้แข็งแรงนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ขอบคุณครับและกล่าวคำว่าสวัสดีครับ